สวัสดีค่ะ ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ ช่องน้องใหม่วันนี้ มาเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะ แล้วก็เห็นบอนบ้านเพื่อนสวยงาม มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็มาเอ็นมาเห็น เอฟ ซี ด้วยนะคะยายคำเบาก็เลยจะมาถ่ายบอนสวยๆให้เพื่อนๆดู แล้วก็ทักทาย เอฟ ซี ด้วยนะคะ อันนี้คือบอนนะคะ บอนสวยๆนะคะ ใครที่ชอบบอนนะคะ ก็ดูคลิปนี้ก็ สนใจนะคะ ถ้าอยู่ในอำเภอหนองกี่นะคะ มาแวะชมได้นะคะ ราคากันเองนะคะ ถูกใจ อาจจะได้ฟรีนะคะ เจ้าของร้านใจดีมากเป็น เอฟ ซี ของฟ้าใหม่นะคะ สวยไหมคะทุกคน บอนที่นี่สวยงามนะคะ สีสดใสเจ้าของเขาใส่ใจนะคะ มีทุกพันธุ์นะคะ ใครสนใจนะคะ มีหลายๆหลาก พันธุ์นะคะ ก็สนใจก็แวะมาได้นะคะ ที่อำเภอหนองกี่นะคะ อยู่หมู่สองนะคะ หมู่สองทุ่งกระตาดอำเภอหนองกี่นะคะ
เออขึ้นมาแดง
ตรงนี้ก็จะเป็นบอนที่เขาใส่ไว้ในโรงนะคะ โรงเลี้ยง สวยงามมากค่ะเห็นไหมคะ
พออยากให้มันซ้ำนี่น่ะมันไงคือเฮ็ดหยัง
มาค่ะ มาเห็น เอฟ ซี สวัสดีค่ะยายเบา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องสาว มาเจอ เอฟ ซี สองคนนะนี่ยายเบานะคะ เอฟ ซี ของทนายนิทัศน์ เอฟ ซี ของลุงพลนะคะ วันๆก็พูดแต่ลุงพลป้าแตนให้ฟังนะคะ นี่คือยายเบาทุกคนดูหน้าไว้
ชอบมากค่ะ ชอบมากค่ะ
ชอบใครคะยายเบา
ชอบทุกคนที่เข้ามาเลยค่ะ
ยายเบาบอกว่าชอบทุกคนนะคะ และยายเบาก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงของ ป้ากับลุงนะคะยายเบาจะเล่าให้ฟ้าใหม่ฟังทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็มาเจอ เอฟ ซี ตัวจริงแล้วค่ะ ยายคำเบากิ่งสีดานะคะ กับน้องสาวนะคะ นี่คือบ้าน เอฟซีนะคะที่ฟ้าใหม่
ตัวนั้นก็สวยต้นใหญ่น่ะแดงต้นใหญ่แดงนะ มันสิคือคือคือต้นนั้น
มา มาดูนะคะว่า เอฟ ซี ของฟ้าใหม่เขาเลี้ยงบอนสวยไหมคะ
สวยไหม
แล้วก็ราคาเป็นกันเองนะคะ ใครที่อยู่
นี่เด้ต้น
แถวหนองกี่นะคะ แวะชมได้นะคะ
กิ่งก็กิ่งที่ย้ายมาจองต้น
ราคาเป็นกันเองนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ ซื้อแถมแจกนะคะ ครบไหมคะ แจกแถม ร้านนี้ รับรองคุณภาพได้ค่ะว่าบอนทุกต้นนะคะ
ไปอันเล็กๆสิ
สวยจริงๆนะคะ เห็นไหมอันเล็กๆ
สายชนค่ะ
มีสายชนใช่ไหมคะเย็บ
ชายชนชายชน
อ๋อยายเบาบอกว่าสาย ไอชายชนนะคะ ขอโทษนะคะ ลิ้นพันกันเลยค่ะ
ดีใจมากเลยลิ้นพัน
ใช่ดีใจเห็น เอฟ ซี ลิ้นพันกันเลยค่ะยายเบาแกก็ชอบเหมือนกันนะคะยายเบา ยายคำเบานะคะ เอฟ ซี ตัวยงของป้าและลุงนะคะ
โอ้นี่คนนี้ก็เห็นต้นอันนี้เจ้าเอาคนจนว่า
แกชอบและแกก็จะมา
ขนาดแล้วพูดแค่ว่าไปกินก่อน
ดูบอน ของน้องสาวเป็นประจำนะคะ เอฟ ซี คนไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ ราคาเป็นกันเองนะคะ ถูกใจแถมฟรีนะคะ ทุกคนคะ
ลูกสาม
ใครชอบก็
ไล่ไปแห่งหลาย
แวะมาได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ มันกำลัง สีมันกำลังเปลี่ยนนะคะ
ข่อยมากอยู่เบิดถาดนั่นแหละแต่ข่อยอยากให้มันซ้ำกัน
เนี่ยแต่ละพันธุ์นะคะ สีกำลังเปลี่ยนและก็สวยงามมากนะคะ
อยากได้ของข่อยแม่สาวๆเอ้
ฟ้าใหม่ก็
ย
ชอบมาดูนะคะ เวลามาบ้าน เอฟ ซีคนนี้นะคะ
ใบทอยอย่างมันขึ้นใหญ่โพดแม่
ก็ชอบมาเดินดูนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี คนนี้เขาเลี้ยงบอนขายนะคะ สมัยที่บอนราคาแพงๆ เอฟ ซี คนนี้ก็ ไม่ว่างเลยค่ะ ไม่ค่อยได้คุยกับเรานะคะ แต่ช่วงนี้ ไอ้ขาลงของบอนนะคะ เอฟ ซี ก็เลยมีเวลาคุยกับเรานะคะ วันนี้ก็เลยมาขอเปิดเปิดโรงนะคะ อันนี้เป็นโรงเรือนที่เขาเลี้ยงนะคะ โรงเรือนที่ใช้สำหรับเลี้ยงนะคะ เลี้ยงบอนเนี่ยนะคะ สวยมากค่ะ อยู่ในโรงเรือนนะคะ เพราะว่าบอนมันชอบ โรงเรือนแล้วก็จะคุมไว้นะคะ สวยมากค่ะทุกคน มีเยอะแยะมากมายหลายสายพันธุ์นะคะ ใครสนใจอยากนะคะ อยาก เอาไป ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เอาไว้ชื่นชมนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ ถ้าในเขตหนองอำเภอหนองกี่ก็แวะ แวะมาดูได้นะคะ
ก็อยากเลี้ยงมันง่ายอยาก
ตอนนี้ยายคำเบาก็เดินดูนะคะ เพราะยายคำเบาบอกว่าวันนี้จะจัดนะคะ จะจัดไปสักต้นสองต้นนะคะ ยายคำเบาก็ชอบเลี้ยงเหมือนกันนะคะ ยายคำเบาก็เดินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินไปพักผ่อนแล้วก็ เดี๋ยวตอนเที่ยงเราก็ตอนเที่ยงเราก็จะ มีการ meeting กันนะคะ ส้มตำกันนะคะ ตอนเที่ยง น้องเขาก็จะปิดนะคะ เวลาเนี่ยคือโรง อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะคะ น้องสาวอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ตู้อบบอนค่ะ
อ๋อ ตู้อบบอนนี้มันมันเป็นยังไงคะ น้องสาวอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
บอนเขาจะชอบความร้อนความชื้นค่ะ เขาจึงได้โตเร็วถ้าอยู่ในในตู้อบจะโตเร็วกว่าข้างนอก แต่ถ้าอยู่ข้างนอกจะแข็งแรงกว่าอยู่ในตู้อบค่ะ
อ๋อ น้องสาวก็บอกว่าบอนชอบแบบนี้นะคะ ก็น้องเขาแบบ รักบอนแล้วก็เลี้ยงบอนมาเป็นเวลานานเนาะ น้องเขาก็จะมีความรู้เรื่องนี้นะคะ ว่าบอนเป็นยังไงนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากได้ความรู้จากน้องสาวคนนี้นะคะ น้องสาวถ้าเขาแวะมา บ้านอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ที่หลังโรงพยาบาลหนองกี่นะคะ
ค่ะ อยู่หมู่อะไรเอ่ยอำเภออะไรจังหวัดอะไรคะ
เชิญละค่ะอยู่หมู่ อยู่หมู่สองโนนสำราญอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เชิญได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เจ้าของร้านใจดีนะคะ ฟ้าใหม่มาทีไรได้แจกแถมทุกทีนะคะ ใครอยู่แถวนี้สนใจ อยาก ได้ไปปลูกไว้ที่บ้านนะคะ แวะมาได้นะคะ
บอนดำก็มีนู่น
บอนดำก็มีนะคะยายดำยายเบาบอกว่าบอนดำก็มีนะคะ
ป่าบอนดำอีก
ตรงนี้คือบอนดำนะคะ ทุกคนรู้จักไหมคะนี่คือบอนดำนะคะ สวยไหมคะทุกคน บอนดำสวยๆนะคะ ใครสนใจเชิญเลยนะคะ แวะได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ บอนนะคะ บอนที่พาไปดูฟ้าใหม่เห็นมันสวย ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นนะคะ ถ้าใครอยู่แถวหนองกี่สนใจนะคะ เชิญแวะนะคะ น้องเขาบอกแล้วว่าจุดพิกัดอยู่ตรงไหนนะคะ ก็เชิญแวะได้นะคะ เอฟ ซี ของฟ้าใหม่ก็นั่งอยู่นี่นะคะยายทองเบานะคะ ก็ท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจฟ้าใหม่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฟ้าใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ